สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการแนะนำหนังสือกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราก็อยากจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัตินักกีฬาระดับโลก ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ และการเดินทางของแต่ละคนเพื่อไปให้ถึงฝั่งฝันนั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามอ่านกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งชื่อเรื่อง หกเส้นทางหนึ่งความฝัน เรียบเรียงโดยแพรวพยอง หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสุดพิเศษของเหล่าหกเซียน เพื่อคนไทยทุกคนที่ได้รวบรวมเรื่องราว ทุกอย่างตั้งแต่ยังเล่นวอลเลย์ไม่เป็น จนกระทั่งเป็นนักตบสถานโลกจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เรื่องราวความสำเร็จ ความพ่ายแพ้ เคล็ดลับในการใช้ชีวิต วิธีคว้าชัยชนะบนถนนแห่งความฝัน หนังสือเล่มนี้จะเป็นตัวจุดประกายความฝันให้กับใครหลายๆคนได้ค่ะ มาต่อกันที่เล่มที่สองค่ะ ชื่อเรื่อง ความฝันสายดำ เขียนโดยชเวยองซอก หรือโค้ชเช โค้ชเทควันโดชาวเกาหลีที่คนไทยรักมากที่สุดคนหนึ่งค่ะ เพราะเขาเป็นคนจุดประกายกีฬาชนิดนี้ขึ้นมา และปลุกปั้นนักกีฬาเทควันโดไทยให้ไปสู่เวทีโลก ด้วยเทคนิคการสอนเทควันโดที่ไม่ล้าหลัง เป็นผลให้นักกีฬาของไทยพัฒนาตลอด สิบ กว่าปีที่โค้ชเชอยู่ในเมืองไทยค่ะ เขารักเมืองไทย และหนังสือเล่มนี้เป็นความตั้งใจ ที่จะเขียนเล่าเรื่องราวของตนเองออกมาแบบสมบูรณ์ และเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านมากที่สุดค่ะ เล่มที่สามชื่อเรื่อง ธงชัยใจดีบนทางสู่ดาว หนังสือเล่มนี้ผู้เรียบเรียงคือคุณธงชัยใจดี โปรกอล์ฟระดับโลก โดยมีวัตถุประสงค์ในการทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ผู้อ่านได้รู้ประวัติ และรู้ว่าเขาเกิดจากตรงไหน จากคนที่ไม่มีอะไรเลย มาประสบความสำเร็จระดับโลกได้อย่างไร ทุกอย่างอยู่ที่อะไร และหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ศึกษากีฬากอล์ฟ โดยเฉพาะเด็กๆหรือเยาวชนไทย ที่สนใจจะเป็นโปรกอล์ฟค่ะ เล่มที่สี่ชื่อเรื่อง สตีเวน เจอราด ตำนานตลอดกาลแห่งแอนฟิลด์ แปลโดยจิรวรรณด้วงนามแฮเรียต ในหนังสือเล่มนี้ได้เปิดเผยอย่างหมดเปลือกถึงอาชีพนักฟุตบอลที่โดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ และเปิดใจถึงแมตช์การแข่งขันที่สำคัญ ซึ่งเขาได้บรรยายแอคชั่นอย่างน่าตื่นเต้น ถึงเกมที่ได้รับชัยชนะ หรือเกมที่ต้องเผชิญความพ่ายแพ้อย่างเจ็บแสบ และเรื่องราวส่วนตัวที่น่าเหลือเชื่อ และหาอ่านได้ยากค่ะ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลทั่วโลกที่คอยติดตามสโมสรจากรุ่นสู่รุ่น และเป็นที่จดจำในฐานะนักฟุตบอลคนสำคัญตลอดกาลของแอนฟิลด์ค่ะ และเล่มสุดท้ายชื่อเรื่อง ชีวประวัติเจอร์เก้นคล็อป แปลโดยสมปรารถนาวปีนานนท์ หนังสือเล่มนี้ได้ถูกแปลจากภาษาเยอรมันเป็นภาษาไทยค่ะ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของนักฟุตบอลฝีเท้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งของเยอรมัน ที่เลือกเส้นทางโค้ชอาชีพ จนกลายเป็นหนึ่งในโค้ชที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในฟุตบอลยุคใหม่ และที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้ก็คือ ไม่ได้ตีแผ่เรื่องราวของคล็อปในเชิงบวกเท่านั้นนะคะ แต่ยังนำเสนอด้านมืดๆเทาๆอย่างตรงไปตรงมาอีกด้วยค่ะ และหนังสือดีๆที่เราแนะนำกันไปทั้ง ห้า เล่มในสัปดาห์นี้ ก็มีให้บริการอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ ผู้ใช้บริการสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือจะค้นผ่านเว็บไซต์ library dot nrru dot ac dot th ก็ได้นะคะ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในสัปดาห์นี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ